สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่าจะเป็นการบันทึกเช็คดวงวันสุดท้ายก็คือเป็นวันเสาร์นะครับ เป็นของคนวันเสาร์นะครับ การทำนายทายทักนี้คือ 1-15 กรกฎาคม 2563 เท่านั้นนะครับ ผมบันทึกไว้แล้วก็ให้ท่านดูได้ YouTube นะครับ หมอภัทรยิปซีโคราชนะครับ ช่อง YouTube ตรงนี้นะครับ หมอภัทรยิปซีโคราชนะครับ เรามา เช็คดวงกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นะเช็คดวงกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับ แต่ละคน อ่ะ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ช่วงนี้นะครับระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะความคิดความเครียดนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ให้ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายความคิดความเครียดคิดหวังสิ่งใดแล้วอาจจะไม่ค่อย work แล้วก็ไม่ค่อย perfect นะครับ นะฮะการลงทุนของคนวันเสาร์ในช่วงนี้ผมบอกเลยนะครับไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่โดดเด่นมากๆเลยถ้าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะใช้การเงินการทองที่ใช้จ่ายเยอะแยะมีโอกาสที่จะเสียเงินฟรีๆสูญเปล่านะครับ มีโอกาสที่จะเสียเงินฟรีๆสูญเปล่านะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้เลยนะครับดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ1-15 มกราคม 1-15 กรกฎาคมนี้นะครับใช้จ่ายการเงิน นะครับต้องระมัดระวังไว้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับมีเรื่องของกฎหมายนะมีเรื่องของกฎหมายนิติกรรมสัญญาอะไร ก็แล้วแต่ ถ้าท่านไปค้ำประกันขันต่ออะไรกับใครสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับผมแนะนำว่า ไม่สมควรในการที่จะไปค้ำประกันสัญญาใครเลยนะครับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ นะฮะเพราะว่าไพ่ขึ้นเนี่ย ส่วนของการค้ำประกันสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีส่วนที่ตัวเองต้องเสียหายนะครับแม้กระทั่งการกู้ยืมเงินดอกสูงก็มีส่วนที่เสียหายเหมือนกันนะครับ แต่ในมุมมองกลับกันนะครับบางคนอาจจะมีความโชคดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เช่นมีการกู้ยืมเงินนะธกส.หรือกู้ยืมเงิน 50,000 ของธนาคารออมสิน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ผมกลับมองว่า หลายคนกลับได้นะหลายคนกลับได้นะครับเพราะว่า justice มันใกล้กับถ้วยด้วยนะ ไม่ว่าจะกู้เงิน 10,000 50,000 สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์กู้เงินธนาคารก็มีโอกาสที่จะได้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไปถึงจะมีตำแหน่ง5เหรียญขึ้นมาตรงนี้ก็แล้วแต่เพียงแต่บอกว่า ท่านต้องระมัดระวังสัญญาระยะยาวในเรื่องของการ ใช้หนี้ใช้สินนะครับนะแต่การที่ติด หนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ทั้งถูกต้องตามกฎหมายหรือเสียหายหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายท่านเป็นหนี้ท่านก็ต้องใช้แล้วแหละนะแต่ผมบอกว่า พยายาม กู้หนี้ยืมสินที่มันถูกต้องตามกฎหมายหรือดอกที่มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วดอกมันไม่แพงดีกว่าแต่ท่านต้องใช้เขานะเป็นหนี้ก็ต้องใช้เขานะครับนั่นคือสิ่งที่ผมบอกไปนะครับ ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับการลงทุนไม่ work ไม่ perfect สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ นั่นคือบอกว่าลงทุนเสียหายนะการค้ำประกันสัญญาอะไรกับใครก็แล้วแต่ทุกเรื่องราว นะครับถ้าตัวเองเอาคอหรือเอาขื่อเนี่ยเอาคอเราไปวางไว้เนี่ยมีโอกาสเสียหายมากๆนะครับอย่าไปค้ำประกันสัญญาอะไรให้ใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสนิทกันขนาดไหนก็แล้วแต่ค้ำประกันสัญญาอะไรใคร 1-15 กรกฎาคมนี้ไม่เหมาะสมสำหรับการค้ำประกันสัญญาอะไรใครนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้มีโอกาสที่จะเสียหายมากมายนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ ตรวจ สุขภาพคนไหนที่มีรถลาพาหนะแล้วต้องใช้นะครับแนะนำว่าสำหรับคนวันเสาร์ให้ตรวจสุขภาพ นะตรวจสุขภาพรถด้วยนะครับนะก่อนที่จะเอารถนั้นออกไปไหนนะครับนะคนไหนทำงานในหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะครับหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ แนะนำว่าถ้าจะทำหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านเกี่ยวข้องในการเดินทางก็ให้ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับรถลา หรือการเดินทางให้ตรวจสุขภาพรถก่อนนะครับนั่นคือเพราะว่าไพ่เรื่องของพาหนะการเดินทางรถมันขึ้นลักษณะของ ดาบนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ที่บอกไว้ นะครับ ข้อดีของคนวันเสาร์นะครับคนไหนที่ติดต่อสื่อสารธุรกิจในเรื่องของเชิงที่ดินอาจจะมีแนวโน้มที่มีข่าวดีอยู่บ้างนะธุรกิจในเชิงของที่ดินนะครับ อาจจะมีแนวโน้มข่าวดีอยู่บ้างนะเพราะว่าไพ่ขึ้นเดทนะขึ้นเดทแปลว่าธุรกิจในเรื่องของที่ดินนะครับประมาณนั้นนะครับ มีแนวโน้มมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะคนเด็กอายุน้อยนะครับวัยรุ่นต่ำกว่า18ขึ้นมานะครับต่ำกว่า18ปีเนี่ยรักไปช่วงนี้ คนวันเสาร์มีโอกาสที่จะเลิกลากันสูงหรือเปลี่ยนแปลงคู่รักคู่ครองเขาว่าเปลี่ยนแปลงคู่รักคู่ครองบางคนไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกเพียงแต่ว่าเลิกลาไป มีโอกาสถูกทิ้งหรือมีโอกาสเลิกลานะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะนั่นคือสิ่งบอกไว้วัยหมายถึงวัยเด็กนะครับ วัยเด็กน้อยที่ต่ำกว่าอายุ18 ปีลงมานะครับส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วและวัยทำงาน วัยที่มีคู่ครองคนวันเสาร์ต้อง ระวังมุมมองที่แตกต่างหรือความขัดแย้งกันบ้างนะครับมุมมองที่แตกต่างและความขัดแย้งกันบ้างคู่ครองนะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบางทีอาจจะพูดจาไม่เข้าหูกันบ้างในเรื่องของความรักนะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นเดทตกกับตำแหน่งเลข 9 ไม้ด้วยนะความรักมันก็ยังเป็นในเชิงลบอยู่นะครับวัยสูงอายุนะครับวัยสูงอายุประคับประคองกันไปได้อยู่นะพากันไปสร้างบุญสร้างกุศลคำว่าวัยสูงอายุก็คือเท่าไหร่นะครับวัยสูงอายุนี่ผมก็แนะนำว่านั่นแหละครับก็น่าจะเป็นวัยที่50กว่าปีขึ้นไปนะครับพากันเข้าวัดเข้าวานะครับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะเป็นคู่มิตรคู่แบบเขาเรียกว่าอะไรเลยฮะเป็นคู่รู้ใจคู่รู้ใจหมายความว่าอายุเยอะแล้ว ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวกันแต่ว่ายังมาคบกันแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าได้นะครับก็ถือว่าประคองประคองกันไปได้ในสภาวะในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการเงินปัญหาอุปสรรคนะครับถ้าท่านตัดความโลภออกไปนะครับตัดความโลภออกไปท่านแก้ไขปัญหาในเรื่องอุปสรรคเรื่องของการเงินการทองสวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาแล้วตั้งคำถามไว้นะครับให้ชัดเจนด้วยนะสิ่งที่ผมมองเห็นปัญหาอุปสรรคเรื่องของการเงินของคนวันเสาร์นะครับ ปัญหาที่ท่าน ตัดสินใจในรูปแบบที่ถูกต้อง หรือรูปแบบที่มีคำว่าศีลธรรมเกี่ยวข้องอะไรแล้วแต่เนี่ยปัญหามันจะผ่านไปได้นะครับฉะนั้นท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการพนันขันต่อในเรื่องของสิ่งที่ผิดกฎหมายต้องระมัดระวังไว้เลยคนวันเสาร์นะแรงมากอาจจะเป็นในเชิงลบแต่ท่านที่มีปัญหาในเชิงบวกกับดีนะครับปัญหาในเชิงบวกการกู้หนี้กู้ยืมสินในเชิงบวก มีหนี้กรรมสัญญาหรือการแก้ไขเรื่องหนี้สินอะไรในเชิงบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่เราเอามาใช้ในทางสุจริตอะไรต่างๆมันก็โอเคไม่มีปัญหานะครับช่วงนี้การเดินทางเป็นอย่างไรบ้างการเดินทางนะครับมีโชคมีลาภแต่การเดินทางมีโชคมีลาภมีข้อแม้นิดหนึ่งเพราะว่าขึ้นถ้วย นะครับท่านใดจะไปท่องเที่ยวอะไรก็ไปได้นะแต่แนะนำว่าไปท่องเที่ยวจังหวัดไหนต่างๆให้ท่านไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจังหวัดนั้นๆหรือสถานที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจังหวัดนั้นๆท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาการเดินทางก็มันก็คุ้มค่ามีทั้งโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวัน นะอย่างที่บอกไว้นะเกิดวันเสาร์นะครับ ชีวิตหน้าที่การงานของคนวันเสาร์อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างเล็กน้อยต้องค่อยๆแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่มีงานแล้วนะสำหรับคนที่มีงานแล้วค่อยๆแก้ไขอุปสรรคขวากหนามมันก็จะเบาและทุเลาลงนะครับอย่าใช้ความใจร้อนจุกจิกเวลาอะไรมันจุกจิกมากทำในสิ่งที่ทำได้ก่อนนะครับนั่นคือสิ่งไว้ส่วนคนที่ตกงานหางานยากหน่อยนะครับคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะหางานยากหน่อยนะครับไพ่ขึ้นดาบเต็มเลยนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึง ติดต่อสื่อสาร บริวารไหว้วานให้ทำนู่นทำนี่หมายความว่าบางคนที่ทำงานธุรกิจอะไรต่างๆนะครับมีลูกน้อง control องค์กรต่างๆก็ ลูกน้องเนี่ยดูแล take care เขาดีๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกให้กำลังใจเขาลูกน้องก็อาจจะทำงานหลายสิ่งแล้วลูกน้องนำโชคมาให้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ การเซ็นนิติกรรมสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่มีผลกระทบในเชิงลบหรือด้วยความเกรงใจเซ็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเกรงใจใครนะอย่าเซ็นนะถ้าเซ็นแล้วเช่นว่าเราต้องเป็นคนใช้หนี้แทนเขาอย่าไปเซ็นนะครับเรื่องสุขภาพผู้เฒ่าผู้แก่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแนะนำว่า เราเยี่ยมหรือถามไถ่ดูเพราะเรื่องนี้จะให้ความสำคัญในเรื่องของโภคทรัพย์ทรัพย์สินหรือที่อยู่ สำหรับคนที่ใดที่อยากต้องการมีรถมีบ้านสำหรับคนวันเสาร์ก็มีข้อดีอยู่บ้างก็คือว่าถ้าช่วงนี้ติดต่อสื่อสารเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องการกู้ผ่อนยืมรถบ้านอะไรต่างๆมันก็น่าจะผ่อนคลายไปในทางที่ดีหรือเงื่อนไขเงินตรงนี้น่าจะมีการขับเคลื่อนไปในทางที่ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เมื่อไหร่จะมีคนจริงใจเข้ามานะครับยังครับตอนนี้ดูแลรักตัวเองไปเยอะๆก่อนนะปีนี้ดูแลตัวเองไปเยอะๆก่อนขนมโมจิไม่ให้อาชีพไม่ให้อายุ นะครับก็เลยตอบเท่าที่ตอบได้ช่วงนี้ดูแลตัวเองไปก่อนนะโมจินะขนมโมจิกดแชร์ไปครับกดแชร์ไปนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับความสุขของคนวันเสาร์นะครับช่วงนี้อาจจะลดน้อยลงหน่อยนะก็เรียกว่างานกับเงินเงินกับงานแล้วแก้ไขหรือบางทีอาจจะมีปัญหาคนอื่นสร้างปัญหาทำให้เรามาต้องแก้ไขด้วยนะครับสำหรับคนวันเสาร์นะครับ1-15 กรกฎาคมนี้ก็บางครั้งปัญหาเกิดจากคนคนอื่นแต่เราก็ต้องแก้ไขต้องประคับประคองไปครับต้องพยายามทำไปนะครับนั่นคือที่บอกไว้อย่าพยายามอะไรทำได้ก็ทำอะไรที่มีความรู้สึกว่ามันเสี่ยงและลำบากและทำไม่ได้ไม่ต้องไปรับปากคนอื่นเด้อคนวันเสาร์เด้อ เพราะว่าไพ่ขึ้นดาบเต็มเลยนะครับมันไม่เป็นผลดีนะไม่เป็นผลดีกับเราเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ สุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพร่างกายนะไพ่ขึ้นเฮอร์มิท่านใดที่เป็นโรค ใครแค่เจ็บไปแล้วไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีๆอาจจะทุเลาและเบาลงแต่ว่าถามว่าบางคนเป็นโรค เจ็บหรือเป็นโรคประจำตัวแล้วอาจจะหายช้าหรือยาวนานนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกโรคภัยไข้เจ็บนะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่บอกไว้ หลายคนที่มีบุตรหลานนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการช่วงเปิดเทอมนะเดือนกรกฎาคมเปิดเทอมนะบางคนก็ คนที่เกิดวันเสาร์มักจะมีบุตรลูกหลานหรือมีผลกระทบต้องใช้จ่ายเรื่องบุตรหลานหลายๆคนก็ถือว่าประคับประคองกันไปได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะผมตอบคำถามทุกคนคุณโมจิผมก็ตอบไปแล้วนะขนมโมจินะชื่อก็เพราะไพเราะเพราะพริ้งนะครับไพเราะเพราะพริ้งนะครับ ถามว่าคนวันเสาร์มีโชคมีลาภไหมช่วงนี้ภาพรวมนะฮะคนวันเสาร์มีโชคมีลาภไหมมีครับแต่ต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะครับคนวันเสาร์ถามว่ามีโชคมีลาภไหมมีแต่จะต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคำว่าเป็นผู้ให้ก่อนหมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่า เราอาจจะต้องทำบุญทำทานสร้างกุศลอะไรอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็จะมีรายรับเข้ามานะครับเราก็มีรายรับเข้ามานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะคือเป็นผู้ให้แล้วจะเป็นผู้รับอ่ะเอาง่ายๆงั้นดีกว่านะครับเรื่องของโชคลาภนะต้องเป็นผู้ให้ก่อนทำบุญกับสัตว์สิกขาได้นะครับ เพราะไพ่ขึ้น The Sun ตรงนี้นะทำบุญกับสัตว์สิกขาคือไอ้เรื่องเคราะห์ก็เคราะห์ไอ้เรื่องโชคก็โชคนะมี The Sun ขึ้นด้วยถ้า The Sun ขึ้นตรงเนี้ยคนวันเสาร์นะฮะ ผมบอกภาพรวมให้คิดใจอุเบกขาทำอะไรกันแล้วเนี่ยบนพื้นฐานแห่งความรู้สึกแห่งความถูกต้องด้วยนะ บนพื้นฐานแห่งความดีงามความรู้สึกความถูกต้องมักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะคุณโมจิขอบคุณขอบใจก็ได้นะครับผมอนุญาตให้ขอบคุณขอบใจนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะฮะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel เพื่อที่จะ ดูดวงนะฮะดูดวงนะ ดูดวง ในช่อง YouTube Channel ชื่อว่าหมอภัทรยิปซีโคราชเป็นการทำนายดวง 1-15 กรกฎาคมนะครับประมาณนั้นนะครับนะหลายคนเขาบอกคอมเมนต์ไม่ได้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้ Facebook ปรับอัลกอริทึมหนักมากนะครับประมาณนั้นนะครับทักแชทมาหลังไมค์บอกว่าเปิดคอมเมนต์ไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปก็ เหนื่อยแทนฮะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันปิดการมองเห็นนะเนาะมันปิดการมองเห็นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับนั่นคือนะฮะคุณสุชารัตน์ใช่ไหมคุณครีมจ้านะคือหลายคนทักทายสวัสดีมาเนี่ยผมมองดูเลยบางทีเขาอยากจะพิมพ์คอมเมนต์แต่บางทีมันเด้งออกหน้าข้อความมันเด้งออกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ค่อยๆปรับและขยับขยายไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะมาดูต่อนะครับสุขภาพร่างกายนะครับสุขภาพร่างกายอย่างที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าอย่าทำงานแล้วอย่าหักโหมนะครับคนไหนที่มีโรคภัยไข้เจ็บอาจจะหายช้าแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปก็ประคองประคองตัวไปนะครับส่วนสุขภาพร่างกายภาพรวมโดยส่วนใหญ่อย่าทำอะไรหักโหมทำแค่พอสมเหตุสมผลพอหน้าที่การงานการกระทำนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ช่วงนี้ศัตรูมีไหมไม่มีอะไรนะครับศัตรูก็อาจจะมา ความหมายและการกระทำนะ คิดในแง่บวกไว้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้หัวหน้างานรักไหมบางคนชอบถามผมหัวหน้างานอยู่ที่ผลงานนะครับช่วงนี้พูดคุยกันภาษาดอกไม้ก็เข้าท่ากันได้ดีนะครับนะหลายคนบุตรว่าขอหลายคนที่เป็นบุตรนะถามว่าขอเงินพ่อแม่บิดามารดาช่วงนี้พ่อแม่จะอวยการเงินให้ไหมไม่ <laughs> นะครับคนที่เด็กน้อยขอเงินผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้อาจจะ พ่อแม่ไม่ได้อวยพรให้หรือไม่ได้ให้เงินเราเท่าที่คิดเราต้องหาเงินเองหรือช่วยพ่อแม่เซฟเรื่องของการเงินการทองนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะความรักของหนุ่มสาวที่เปราะบางผมบอกว่าอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะโดยเฉพาะบางทีก็มีเนี่ยเด็กอายุตั้งแต่14จนถึง18ปีนะพยายามพูดคุยกันเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรไปอย่าไปคาดหวังเยอะแล้วก็อย่าไปถึงขนาดที่ ต่างคนต่างขัดใจกันเพราะว่ามีโอกาสมากเลยสำหรับคนวันเสาร์รอบนี้นะ1-15 กรกฎาคมนะเด็กอายุที่ 14-18 ปีทะเลาะกันแรงก็มีโอกาสที่จะเลิกลากันไปได้ผมก็ไม่อยากให้ ผมก็อยากให้รักษามิตรภาพกันไว้อยู่ในวัยเรียนก็เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันที่ดีก็ได้นะประมาณนั้นนะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วหลายคู่จ้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนก็เลื่อนทั้งผัวทั้งเมียเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะช่วงนี้ก็พาไปทำบุญคู่บ้างนะคนที่เป็นคู่ครองกันสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะไพ่ขึ้นเดอะซีอุดนะครับนะฮะแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น happy แอนดี้สวีวีวีนะครับมีโชคมีลาภเข้ามาแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการ บางคนนะดวงชะตาบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยได้เพราะทุกวันมันเจ็บไข้ได้ป่วยได้หมดแล้วนะครับแต่ฉะนั้นอย่าหักโหมอย่าทุ่มเทมากแล้วก็อย่าไปค้ำประกันสัญญาอะไรใครโดยเด็ดขาด นะครับแล้วก็ดูรถพาหนะก่อนเดินทางไปไหนรถเราเองหรือรถบริษัทรถหลวงอะไรก็แล้วแต่ต้องเช็คสภาพก่อนออกเดินทางนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะด้วยความหวังดีปรารถนาดีจากครูภัทรยิปซีโคราชกดติดตามไปแล้วกดแชร์ไปนะครับ แล้วชีวิตท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองขอให้รวยขอให้รวยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ทำไมไม่เห็นมีแต่คนกดหัวใจรัวๆเนี่ยคนยังกดหัวใจรัวๆเลยเนี่ยตรงแต่ตรงนี้ยังมีการกดหัวใจรัวๆเลยทำไมไม่พิมพ์คำถามมานะฮะไม่ได้เสียตังค์เยอะเนี่ยนะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ กดไลค์กดแชร์ครูภัทรด้วยนะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ ภาพรวมโดยส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องการเงินการทองเรื่องทรัพย์สินสิ่งของของคนวันเสาร์ช่วงนี้ดูแลรักษาให้ดีนะอย่าเผลอหลงลืมเข้าห้องน้ำกระเป๋าตังค์ทรัพย์สินมีค่ารวมถึงโทรศัพท์มือถือบางทีอาจจะมีการชำรุดหรือสูญหายเสียหายได้ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปรวมถึงสัตว์ที่รัก สัตว์ที่เรารักเราหลงหมาแมวก็ต้องดูแลให้ดีอันนี้คือข้อเสียส่วนในข้อดีเนี่ยมีการเริ่มต้นอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในบ้านบางคนอาจจะซื้อรถใหม่เลื่อนตำแหน่งใหม่ซื้อรถซื้อราซื้อโทรศัพท์ใหม่หรือมีสิ่งใหม่บางคนก็มีกำหนดบุตรก็มีบุญญาธิการนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขครับแต่งานอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้ก็คือการค้ำกันสัญญาใครในช่วงนี้มีโอกาสเสียหายอย่างแรงอย่างหนักอย่าไปค้ำประกันสัญญาอะไรใครเชิงทางกฎหมายโดยเด็ดขาดนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะว่าการที่ท่านไปค้ำประกันสัญญาอะไรใครในเชิงกฎหมายของคนวันเสาร์ในช่วงนี้มีแต่สิ่งที่เสียหายมากมายรุนแรงเข้ามานะครับเสียหายมากมายรุนแรงเข้ามานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ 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 หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ ชีวิตคนเรานะฮะเกิดมาทุกอย่างทุกสิ่งนะครับอยู่ที่ความพยายามนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ความพยายามมันไม่ได้เคยฆ่าใครได้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรักตัวเองรักตัวเองผมไม่ได้สอนให้คนเห็นแก่ตัวนะแต่ตัวเราอ่ะมันต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ถ้าตราบใดที่ตัวเราเอาตัวไม่รอด แล้วเราจะไปดูแลรักษาคนอื่นได้อย่างไรถูกไหมฮะนะฮะจงทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จก่อนนะความสำเร็จไม่ได้บอกว่ายิ่งใหญ่หรอกแต่ว่าทำปัจจุบันเนี่ยชีวิตปัจจุบันเนี่ยให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอันนี้ผมเปรียบเทียบนะผมชอบคนวันเสาร์ไง คนวันเสาร์เนี่ยถ้าบุกก็บุกคนวันเสาร์เนี่ยถ้ามีเพื่อนร่วมความจริงใจแล้วโอ้โหไปได้ไกลเลยนะนั่นคือที่บอกไว้ถึงไหนถึงการกล้าบุกกล้าได้กล้าเสียคนวันเสาร์เนี่ยผมว่าคบคนวันเสาร์นี่ผมไม่เสียเที่ยวเลยนะทุกวันก็ดีหมดแต่ว่าผมชอบที่สุดคือคนวันเสาร์จริงใจดีกล้าท้ากล้าฝ่าฟันกล้าต่อสู้เพื่อความสำเร็จนะครับนั่นคือสิ่งบอกไว้แต่สิ่งหนึ่งของคนวันเสาร์คืออย่าไปจริงใจกับใครเยอะกูใจว่าเอาจริงใจเฉพาะคนที่เรามีความรู้สึกว่าเขาเคยช่วยเหลือเราหรือคนที่มีความรู้สึกเกื้อกูลกันหรือผลประโยชน์ซึ่งกันและกันก็พอนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะฮะก่อนจะลงแล้วนะครับก็ ขออวยพรให้คนวันเสาร์มีความเจริญโชคดีมีโชคลาภใหญ่ๆมีวิสันขึ้นมานะไหว้เจ้าที่ทางไหว้บรรพบุรุษนะครับอาจจะมีในเรื่องราวที่ผมไม่อยากจะพูดเสียทีเรื่องข่าวร้ายบ้างบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปรับทำใจ นิดนึงนะครับหลายคนชอบถามผมนะฮะหลายคนชอบถามผมหลายคนทุกวันอันนี้ผมบอกฝากไว้ทุกวันนะ ช่วงนี้ผมไปงานศพได้ไหม ผมบอกดวงโลโลอย่างเงี้ยไปเถอะครับมีงานถ้าเป็นงานศพของผู้หลักผู้ใหญ่งานศพ ของคนที่เรานับถือไปได้นะครับนั่นคือโดยเฉพาะคนวันเสาร์ต้องไปดีกว่าครับไปกรวดน้ำกรวดกุศลนะครับไปงาน อวมงคลได้นะคนวันเสาร์นะนี่จากดวงนี้นะไม่ใช่ไปไม่ได้ไปได้เลยนะครับไปแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาโดยเฉพาะงานที่คนผู้หลักผู้ใหญ่เลยเคารพนับถือนะครับเพราะบางวันเนี่ยบางทีมันมีข่าวว่าเฮ้ยช่วงนี้ดวงชะตาช่วงนี้ห้ามไปงานศพงานอะไรแต่ว่าคนวันเสาร์ไปได้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับงานมงคลยิ่งดีงานอวมงคลก็ไปได้นะครับก็ถือว่าดีนะครับถ้าเป็นงานที่สำคัญเนาะโอเคนะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายบายก็จบลงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคนวันเสาร์แล้วเจอกันใหม่นะครับตั้งแต่16จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยครับจะเป็นรอบใหม่ของการทำนายทายทักนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้านะฮะ